เป็นคนแบบไม่มีกรอบหน้าถ่ายรูปกับเพื่อนโอ้โห
อ๋อเป็นคนไม่มีกรอบหน้าจริงๆใหม่100
กรอบหน้ามึงไปไหนหมดวะ
ยูนิตนะคะ มีเลขอย.นะคะตรงนี้นะคะหมดอายุปี 2024 นะจ๊ะ
ค่ะ
ยาใหม่มากที่นี่อย.ออกทุกวันค่ะวันละ10 ขวด
สุดยอดเลย ยาเดิมเลยแต่ไม่เจ็บเลยค่ะ ก็วันนี้ก็มาลิฟต์กรอบหน้านะคะ แล้วก็มาฉีดโบท็อกซ์นะคะ ก็คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีกรอบหน้านะคะ แล้วก็เคยทำมาหลายที่แล้ว แต่ที่ถูกใจที่สุดก็คือ Begift นะคะ เพราะหมอกิฟเป็นคนที่มีความอัธยาศัยดีนะคะ น่ารัก แล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ